นะฮะเราอยู่กับเจ้า EVEREST Sport แต่งเต็มนะสุลต่าน wrap เทาทั้งคันหล่อลงตัวมากๆนะตัดสีเทาทั้งคันเลยหล่อลงตัวนะไฟสีชาหล่อๆนะแบบนี้นะครับมีไฟทับทิมให้สองข้างอยู่แล้วนะครับ เพิ่มความเด่นชัดแล้วก็โลโก้เซนเซอร์ Open Country RT นะครับตัวนี้ดอกจะสวยแบบนี้นะมีเป็นมัดๆนิดนึงสำหรับลุยทางฝุ่นนะครับ สวัสดีครับอยู่กับอีแต้วฟอร์ดพระนครนะฮะแล้วอยู่กับเจ้า EVEREST Sport แต่งเต็มนะครับสุลต่าน wrap เทาทั้งคันหล่อลงตัวมากๆนะ มากับกระจังหน้าเดิมๆแต่ว่า wrap สีดำทั้งคันเลยนะ พร้อมสีตัดสีเทาทั้งคันเลยหล่อลงตัวนะไฟสีชาหล่อๆนะ พร้อมระบบออปชั่นเต็มๆจากโรงงานนะชุดแต่งของ KKC หล่อลงตัวนะมาดูด้านหน้าเลยดีกว่านะด้านหน้าก็มากับกระจังหน้าเดิมที่มีการ wrap สีชากับโลโก้แบบนี้นะ ดำตัดชาเรียกว่าคุมโทนมากๆนะสำหรับตัว EVEREST Sport นะครับ ตัวกันชนหน้านะเรียกว่าเปลี่ยนกันมาใหม่นะใส่ครอบเข้าไปนะครับของ KKC นะสีสวยนะครับจากสีเทาทั้งคันเลยแล้วก็ wrap มากับกันชนแบบนี้ที่ตัดสีเทา เนี่ยด้านหน้าอกนะของเทากาไฟแบบนี้นะ ตัวรถนะครับหล่อลงตัวมากๆนะครับกับตัวเรดาร์และกล้อง 360 องศาที่มาให้ครบครันนะ ออปชั่นแพ็กเกจเพิ่มนะครับจากราคารถเดิมๆนะครับ 1,567,000 เพิ่มมาอีก 58,000 นะครับเป็น 1,65,000 นะครับเรียกว่าออปชั่นจัดเต็มมาทั้งกล้อง 360 องศาและระบบ Blind Spot ก็ให้มาครบนะบังคับให้อยู่เลนเตือนก่อนชนนะครับก็ให้มาครบครันเลยนะครับตัวรถนะครับคันนี้นะครับใส่ล้อแม็กนะขนาด 20 นะครับของเวฟครอสนะครับเป็นขนาด 20 แบบนี้นะ ลายเนี่ยเรียกว่าสวยงามมากๆนะครับเป็นรูปตัว Y นะครับทำสีค่อนข้าง สวยงามนะครับพร้อมดำเงาแบบนี้นะเป็นรูปตัว Y นะครับยึดน็อตได้ 6 จุดแบบนี้เลยสวยตรงตัวนะครับกับตัวยางนะครับโตโยไทนะครับ Open Country RT นะครับตัวนี้ดอกจะสวยแบบนี้นะมีเป็นมัดๆนิดนึงสำหรับลุยทางฝุ่นนะครับแล้วก็การ ขับขี่ก็ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับทางปกตินะคันนี้มีการโหลดลงไป 2 นิ้วครึ่งนะจะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวล้อแม็กนะชิดกับตัวซุ้มล้อมากๆนะครับมีการ ใช้ชุดโหลดของ Profender นะพร้อมตัวโช้คและคอม้านะครับของ Profender นะที่เป็นชุดโหลดของเขาชุดใหญ่นะชุดตัวท็อปเลยนะครับด้านหน้านะครับถ้าเรามองเห็นเนาะเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับไดข้างเดิมอยู่แล้วนะคันนี้ wrap ด้านข้างสวยงามมากๆนะครับมือจับเป็นสีดำจากโรงงานตัวรถเป็นสีเทาแบบนี้นะสวยงามฟิล์มทั้งคันเลยนะครับ wrap ทั้งคันแบบนี้นะครับเพิ่มความลงตัวมากขึ้นนะ ทั้งคันนะครับ ตัวล้อซุ้มล้อเนี่ยยังใช้เป็นสีดำเดิมๆแบบนี้เพื่อให้ดูตัวรถไม่เรียบเกินไปนะโลโก้ก็เป็นสีดำนะครับมือจับสีดำทั้งหมด มาดูด้านหลังนิดนึงนะฮะด้านหลังก็เป็นล้อแม็กขนาดเท่ากันนะครับ เป็นของ Wake Force View นะขนาด 20 นะกับยางโตโยนะครับขนาด 275 55 20 แบบนี้นะครับ Open Country RT นะครับยางญี่ปุ่นเรียกว่านุ่มหนึบดีอยู่แล้วดูช่างทางดีนะครับด้านหลังเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อพร้อม AR ตัว โช้คด้านหลังนะครับ ก็มีการเปลี่ยนนะครับเป็นชุดโหลดขนาด2นิ้วโหลด2นิ้วเหมือนกันเป็น piggyback นะเรียกว่านุ่มหนึบอยู่แล้วสำหรับสไตล์ Profender ของคนไทยของเรานี่นะครับไปดูด้านหลังนิดนึงด้านหลังมากับกันชนด้านท้ายชายล่าง Copy Figure ของตัว AKC นะ มากับหล่อลงตัวแบบนี้นะ ทั้งตัว diffuser นะที่มีมิติแบบนี้นะสีเทากาไฟนะครับ แล้วก็ตัวกันชนด้านหลังนะที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับ มีไฟทับทิมให้สองข้างอยู่แล้วนะครับ เพิ่มความเด่นชัด และก็โลโก้เซนเซอร์ก็ยังใช้งานได้อยู่ครบนะครับ กับส่วนตัวสีเทาแบบนี้นะเทาเรียกว่าเทานมๆนะเทาแรปเตอร์นั่นเองนะครับไฟท้ายมีการ wrap สีชาแบบนี้นะ เพิ่มความดุดันยิ่งขึ้นนะเวลากลางคืนนะ แล้วก็ขับขี่ไปไหนก็คุมโทนสุดๆไปเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถแต่งแบบนี้นะครับ แต่งเต็มของตัวสปอร์ตหรือว่าเป็นรุ่นของ EVEREST นะทักมาได้ในเพจนะครับอีเต้ฟอร์ดนครเกษตรนวมินทร์นะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับไฟแนนซ์ทั่วประเทศและการแต่งรถแบบนี้นะครับสำหรับตัวสปอร์ตโปรโมชั่นมากมายดอกเบี้ย 0%หรือจะเป็นชุดแต่งแบบนี้เข้ามาปรึกษากันได้นะครับ ทั้งไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็การตกแต่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไลฟ์นี้ด้วยนะครับใน YouTube และ Facebook นะจะไม่พลาดคลิปดีแบบนี้แจ้งเตือนนะครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ